สวัสดี พี่น้องทุกคน ทั่วไทยทั่วโลกสวัสดีครับ พี่น้องวันนี้นี่ จะมาเอากระถางออก แล้วก็จะเอาใบก้ามปูมาใส่โคนต้นองุ่น มาใส่นี่จะเอาอันนี้ออก เพราะว่า รากไม่กระจาย ไปถามพวกอาจารย์แล้วเขาบอกให้เอาออกเลย ให้เอาออกอย่าเอาไว้ นี่เห็นต้นองุ่นป่าไหมพี่น้องเนี่ยอย่างงาม นี่ต้นองุ่นป่า นี่อย่างงามเพื่อไง เพื่อจะเอาไว้เสียบข้าง เพื่อจะเอาไว้เสียบข้างที่เอาไว้หลายต้นก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะตอนเอา สักสองต้นแล้วก็เอาไว้สักสองต้นเพื่อจะเอาไว้แปะ ทาบกิ่ง เอาไว้แปะเนี่ยเอาไว้แปะเงี้ย พอมันติดแล้ว เราก็ถึงตัด แต่วันนี้จะ มาเสนอเรื่องนี่จะเอากระถางออก นี่ รากมันตันพี่น้องจะเอากระถางออก นี่ดูรากมันขอดเห็นไหมพี่น้องนั่นเห็นรากไหม น้องเห็นรากยัง เห็นเปล่า เนี่ยพี่น้องเห็นรากไหมนี่ราก มันจะขอดรากมันจะไม่กระจายนี่ รากมันจะเป็นอย่างนี้ รากเยอะเลย เนี่ย อาจารย์บอกว่าให้เอาออกเลยอย่าเอาไว้ เพราะรากองุ่นมันจะต้องกระจายไป เนี่ยรากมันก็เลยขอด มันก็เลยโตช้าพี่น้อง เนี่ย เห็นไหมเนี่ยรากก็ขาวเยอะทีนี้ผมจะเอาอันนี้ นี่ ปุ๋ย ใบกำปู ผมไปเอามาจาก ท้องร่องข้างทางแล้วก็มีใบ มีต้นก้ามปูเนี่ยโน้มไปใส่ท้องร่อง ใบมันก็หมักอยู่นั่นมาเป็นปีๆพี่น้องก็หลายปีแหละว่างั้นเถอะ เขาหมักให้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นใบช้ำฉาเย็นเลย เย็นเลยพี่น้องไม่ร้อนเนี่ยเอามือจิ้มเข้าไปงี้เย็น เย็นเลย ก็ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ผมก็จะเอาอันนี้เทใส่ไปเลย เดี๋ยวผมจะไปเอา สารปรุงดินมาใส่สักหน่อยปรุงดิน พี่น้องนี่ เป็นสารปรุงดิน สารปรุงดินอาหารครบ ธาตุอาหารครบทั้ง17ชนิดอยู่ในนี้ แล้วก็มีพอดอทั้งหมด 15 พอดอ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยพี่น้อง ผมก็จะใส่แปะๆลากเข้าไปโรยๆทีละชั้นอย่างนี้ โรย โรยอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ จะเอาใบก้ามปูเทใส่เข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะสโลปเขาลงอย่างนี้พี่น้อง ใส่เข้าไป ทีละชั้น ผมตึงถ่ายก็บางทีต้องเดินหาด้วยนะ ไม่ใช่ นี่ก็จะทำ กระถางเนี่ยมันสูงนะพี่น้อง พอมันสูงแล้วมันก็จะเปลืองใบยูคา ใบยูคานี่ประมาณ3กระสอบ ประมาณ3กระสอบ เพราะว่ากระถางมันสูงเราก็ต้องสโลปไป เนี่ยทำอย่างนี้ แล้วก็ เอาสารปรุงดินมาโรยอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้ ทำอย่างนี้3กระสอบพี่น้อง เปลืองอย่างมากเลย นี่ถ้าไปซื้อเขานี่ หลายร้อยพี่น้อง หลายร้อย ก็จะใส่ทีเดียวเลยก็ไม่ได้เพราะว่า มันสูงพี่น้อง มันก็ต้องใช้ใบกัมปูเยอะ เพราะฉะนั้นต้อง เอาแค่นี้น่าจะพอ ก็ เอามาใส่ให้พี่น้องดูว่า วิธีใส่วิธี เอากระถางออก วิธีเอากระถางออก วิธีพูนรากให้เขา นี่ไม่พอนะพี่น้องน่าจะอีกกระสอบหนึ่ง น่าจะไม่พอ อันนี้อย่างดี ผมลองไปคุยดูไอ้ที่ผมเคยใส่นะพี่น้องรากแตกดีมาก เพราะว่าในนี้เขาจะมีโพรงอากาศดินจะไม่แน่น มันก็มีดินปนกับ ใบยูคามาบ้างเป็นหน้าดินปน อย่างงามพี่น้องเลย แล้วท้องร่อง ที่ผมไปเอาใบยูคาเนี่ยนะ หน้าฝนเขามีแหน เต็มเลย มีแหนข้างบนมีแหนแต่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นการน้ำท่วมใบยูคาไว้ ก็จะกลายเป็นว่า ได้ไนโตรเจน2เด้งพี่น้อง ไนโตรเจนจากแหนแดงแล้วก็ได้ไนโตรเจนจากใบก้ามปู กลายเป็นได้2เด้งเนี่ยในนี้มีแหนแดงอยู่ด้วยในนี้ เพราะว่า น้ำเขาแห้งเลยที่ผมไปเอานี่เดี๋ยวอีกสักหน่อยคงไม่กี่วันฝนตกแล้วเอาไม่ได้แล้ว เอาไม่ได้แล้วนี่อย่างดี ก็ เอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องดู ให้พี่น้องเอา ไปปรับปรุงแก้ไขเอานะครับ ก็เป็นแนวทางให้พี่น้อง นี่สำหรับการขยายราก การขยายรากเราเอากระถางออก ก็ไม่มีอะไร องุ่นข้างบ้าน ตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ ช่วย สนับสนุนหน่อยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เผื่อมีคลิปดีๆมาให้พี่น้องดู สำหรับคลิปนี้ ปัญญาพารวย ลาไปก่อนสวัสดีครับ